เฟสที่สามค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปอันนี้รัฐบาล plan ที่จะให้ในรูปแบบของ Digital Wallet ค่ะซึ่งทำไมไม่ให้เงินสดล่ะคนถามว่าเงินสดสิง่ายดีใช่ค่ะเงินสดง่ายดีจริงๆแต่ว่าความตั้งใจแรกตั้งแต่การทำนโยบายนี้คือการให้แบบ Digital Wallet เพื่ออย่างที่บอกไปเลยค่ะว่าทุกวันนี้ เอ ไอ เขามีบทบาทเทคโนโลยีไปไกลมาก นี่คือเครื่องมือเชื่อมระหว่างรัฐบาลกับประชาชนค่ะแล้วก็ แน่นอนนะคะว่าเฟสที่สามนี้ก็จะเกิดขึ้น ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนค่ะ
แสดงความยินดีกับพี่น้องผู้ที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลเฟสสามทุกท่านข่าวดีมาแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับเงินขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยเหนือกลางอีสานใต้ตอนนี้ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคาดการณ์ว่าทางด้านกระทรวงการคลังพร้อมเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของสงกรานต์ที่จะถึงนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอัปเดตข่าวสารประจำวันเรายังคงติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามนะคะแล้วก็กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยข่าวดีมาแล้วนะคะจากทางด้านกระทรวงการคลังยืนยันชัดเจนว่าณปัจจุบันนี้ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้พี่น้องประชาชนนะคะที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านในแอปพลิเคชันทางรัฐหากสถานะของท่านนะคะผ่านการอนุมัติได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะขึ้นอยู่ในสถานะขั้นตอนที่ห้าคือท่านเตรียมที่จะรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนก็ตามที่รัฐบาลได้กำหนดนะคะสำหรับการรับเงินนั้นเฟสสามจะรับเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะใช้เป็นสกุลเงินดิจิทัลนะคะใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมรายการที่ลงทะเบียนไว้กับทางรัฐรัฐบาลแต่สำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐบาลมองว่าณปัจจุบันนี้กำลังหารือในเรื่องของขั้นตอนการลงทะเบียนแต่นะคะเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าอาจจะจ่ายเป็นเงินสดนะคะ หนึ่งหมื่น บาทโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารเนื่องจากว่าตัวเลขนะคะของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั้นมีจำนวนไม่มากนะคะคาดการอยู่ราวๆ สองถึงสาม ล้านคนก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดในการตรวจสอบเนื่องจากว่าผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะจะต้องไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆเท่านั้นทางด้านรัฐบาลเองก็วางแผนในเรื่องของการตรวจสอบจากการเช็คนะคะและการให้สัมภาษณ์จากทางด้านของ ทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคะก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลเตรียมความพร้อมในการคัดกรองกลุ่มนี้อย่างละเอียดเนื่องจากว่ารัฐบาลนะคะวางแผนกลุ่มนี้จะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆเท่านั้นถึงจะลงทะเบียนได้หากท่านไหนนะคะที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือท่านนะคะเป็นกลุ่มตกหล่นนะคะแต่ท่านมีสมาร์ทโฟนอันนี้จะไม่สามารถมาลงทะเบียนซ้ำได้นะคะในกลุ่มนี้จะถือว่าทางด้านรัฐบาลได้เปิดโอกาสให้ท่านแล้วในกลุ่มนะคะ ที่ลงทะเบียนในเฟสที่สาม แต่เพียงแค่ว่าท่านนะคะไม่สามารถลงทะเบียนได้ทันหรืออาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ผ่านและอยากมาลงทะเบียนในกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่สามารถดำเนินการได้ดังนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องทั้งสองกลุ่มนะคะขอให้เตรียมความพร้อมสำหรับการใช้สิทธิ์และการลงทะเบียนในรอบใหม่นี้ในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐบาลก็วางแผนว่าจะให้ลงทะเบียนผ่านธนาคารของรัฐไม่ว่าจะเป็นธกสธอสหรือธนาคารออมสินหรืออาจจะเป็นนะคะทางด้านไปรษณีย์ก็เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านเหนือกลางอีสานใต้พร้อมกันทั่วประเทศสำหรับวันนี้นะคะไม่อยากพลาดอัปเดตข่าวสารอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ